แฟนๆที่รักและผู้มีเกียรติครับเวลาที่พวกท่านรอคอยเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับในช่วงนี้นำพาพี่มาแต่งมาพบและสัมผัสกับศิลปินนางเอกสาวโตน้อยๆครับศิลปินนางเอกสาวเสียงตัดออนไลน์น้องอาอายสกุณาพรส่งมอบความสุขในช่วงนี้ครับ
อยากได้บอกให้น้อยคนลูกของ ที่เคยว่า ใหญ่มาอยากเป็นละคร ว่า ได้ยินแต่ฟังเขา สอน จะมาเปิดตา
เป็นไงลูกโอเคไหมวันนี้เออใส่กางเกงอย่างนี้น่ารัก ไปนิดหน่อยหน่อยนอน ตั้งแต่นั้น เออต้องใส่อย่างนี้ไม่ต้องใส่ตัวนั้นนะใส่อย่างนี้เนาะ อันนั้นใส่ ใส่ก็เลยจะมาใส่เป็นผู้เฒ่ามากเลยนะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข้าวโอ๊ตหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูแค่ช่วงน้องอาอายนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละแชร์นะครับ
จะบอกเติมใจ ถ้าไปบอกฝนตกมา อยาก เป็นแรงผลักดัน ความ มีวาสนาได้เป็นศิลปิน ที่สุด งามมาฝาก น้องอาอายสกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ ลาลา ทุกโลกเป็นเอาไม่ โอ้สิไปฮอดใจ แต่ว่าไปตาเป็นตา เท่านั้นอยากให้ยาย ถึงสิเป็น ยังบ่ ใจ อยู่เป็นแรงใจ สู่ความฝันโดนโดนเด้อ หลักมายังหัว ปามันคือลาโต ใหญ่ จะบองเติมใจ หากไอ้บอกฝนตก เหลือเป็นแรงผลักดัน หัว ก็มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สู่ สิ่ง งามมาฝากเด้อ
คลิปก็ไม่มี
มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สู่ ส่งงามมาฝาก เด้อ
เอาพี่น้องครับแฟนๆครับขอบคุณทุกความรักทุกความประทับใจจากแฟนๆที่ส่งมาให้ศิลปินนางเอกหน่อยเสียงแต่สะออนไลน์น้องอายสกุณาพรครับ ขอเชิญนะครับพี่น้องครับ